ว่าในแปดแปดอาจจะมาแรง
แล้วครับ ห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้าออก
เก่งด้วยครับ
กางเกงโอเคเดี๋ยวเจอกัน
เก่งครับ
กางเกงใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไร
จูนครับ
ตูนโอ้โหตูนบอดี้สแลมไหมนี่
ครับ
ตูนบอดี้สแลม
ครับ
อยากได้กางเกงเดี๋ยวเจอกัน
กราบนมัสการขอโชค ไอ้ไข่วัดโพย
โอ้
โทรศัพท์กลับไปกลับมาอยู่
โอ้ดูที่มือนะครับ ดูที่มือของท่านนะครับอันนี้เป็นยันนะครับแต่ว่าผมมองเป็นตัวเลขนะครับ ผมนี่ก็ตานะครับตาผมเองนะครับผมผมไม่ได้ว่าบางคนว่าว่าผมงมงายนะครับ
แต่สาม
มันมองเป็นตัวเลขชัดเลยนะครับ เอาคนคนจะถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูกนะครับซื้อยังไงก็ถูก ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ หลังจากที่คน เสี่ยงทายเสร็จก็จะออกมาด้านนอกนะครับมาด้านนอก อืม
หกแปดไม่มีไหมล่ะเนี่ย นี่ก็ได้
มีคนขอหาหกแปด ก็ชอบตัวไหนก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงดู งวดนี้ตัวไหนมาแรงครับ เออแล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่เลขประทัดที่ได้เลยค่ะ
อ๋อแล้วแต่เลขประทัด
ใช่อย่างงวดที่แล้วเขาได้แปดศูนย์เก้าเขาก็ถูกไปสามตัวสี่พัน
อืม
ว่าในแปดแปดอาจจะมาแรง
แล้วครับ งวดนี้พี่พี่บอกว่าแปดแปด พี่พี่ได้มาจากไหน
แปดแปดส่วนมากก็จะเป็นเลขประทัดนะ
เลขประทัด
ใช่
อ๋อเลขประทัดส่วนมากได้แปดแปด
แล้วก็มาตรงกับอายุพระราชินี
อ๋อครับ
รัชกาลที่เก้า
แปดแปด แปดแปดนะครับแปดแปด
แปดยิ่งดังเลย
ตองแปด
ใช่
โอ้ตอนแปดมีไหมเอามีไหมอยู่นี่
หายากอะ
แปดแปด
ของใครว่าตองแปดมีตั้งตองแปด
ใครมีใครมีสารภาพมาเลย
โอ้นู่นตองแปดของของยายนู่นน่ะ
อืม
ตองแปด
ตองแปดขายดี
ตองแปดแต่หวยเป็นชุดใหญ่นะ
นะครับ ผมผมมาไกลดิผมซื้อ ผมซื้อชุดใหญ่ไม่ได้ผมผมมาไกล
ฮะ
ผม
ต้องมั่นใจดิถ้าจะถ้ามันจะออกตองแปดนะก็นู่นชุดใหญ่เขามี
อ๋อแต่ว่าต้องแปดแปดก็ขายดีนะคนหาแปดแปดเยอะเนาะ
<laughs> เออ คนหาแปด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 ก็แปดเก้าก็พกแปด
แปดแปดแปดเก้าหกแปด
แล้วก็ กับสี่แปดสี่สี่แปดสี่ สี่แปดสี่หวยพุ่มพวงเขาว่าหวยพุ่มพวง
สี่แปดสี่
อืม
อ๋อ
ไอ้สี่แปดสี่กับไอ้ไอ้ ไอ้หยังไอ้อะไรนะแปดเจ็ดแปดแปด ไอ้หวยที่ก็หายมาในอันนี้ ในในใบตรวจหวยเนี่ยครับหกเก้าสี่เจ็ด
ครับ อ่ะ ท่านผู้ชมถ้าเข้ามารับชมย้อนหลังก็ดูนะครับแปดแปดนะครับผมก็หาผมก็หาอยู่นะแต่ว่าซื้อตัวไหนก็ช่วยอุดหนุนแม่ค้าไปนะครับพอได้ค่าน้ำปูน้ำปลาได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ
สองสองแปดสองแปดเจ็บไปก่อนสองแปดว่าท่านออกมาขาย
นะครับก็ช่วย
มาขายหวยออก
อ่า ก็ช่วยกันนะครับสนับสนุนนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เดี๋ยวมาด้านนี้นะครับด้านนี้ก็จะเป็น โอ้ต้นตะเคียนหรือต้นอะไร นะครับ นี่นะครับเป็น ศาลตะเคียนนะครับศาลเจ้าแม่ตะเคียน โอ้ เดี๋ยวผมจะลองใช้ธูปเสี่ยงทายจุดดูนะครับผมไปจุดไหนผมก็จะใช้ธูปเสี่ยงทายนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการตัดสินใจนะครับพอถึงถึงใกล้วันนะครับผมจะมีการสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้าท่านใดก็ สำหรับที่นี่นะครับคนก็ได้โชคกันเยอะนะครับก็เดินทางมานะครับบังเอิญผมมาช่วงเย็นนะครับแต่ถ้าวันวันหยุดนะครับคนจะเยอะมากนะครับเห็นก็บอกว่างั้นนะครับ เป็นวันหยุดคนจะเยอะมาก นี่นะครับตะเคียนนะครับแม่ตะเคียน
เลขสี่กลายเป็นสามนั่นแหละครับ
ตัวนี้นะครับเดินทางมาไกลนะครับทำพิธีมานะครับเป็นธูปที่ทำพิธีมาจากที่บ้านเลยนะครับจากพระอาจารย์เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ
แต่แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับนะ ดูแต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อกันแล้วกัน
ผมผมไม่ได้บอกว่ามันจะออกตัวนี้นะครับผมแค่เป็นแนวทางนะครับผมย้ำนะครับ
เสียดายตังค์นะครับรอก่อนให้มันชัวร์ๆก่อน
เป็นแค่แนวทางนะครับ
ไปอีกทีหนึ่ง ห้าเดี๋ยวไปดูเลยครับไปถามพระอาจารย์ท่าน
ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
แต่ยังไม่ชัวร์นะครับยังไม่ชัวร์ สามสองแปดครับไม่ใช่สองสาม ได้ยิน เขาบอกว่าพรุ่งนี้จะมีทัวร์ลงนะครับที่
อ่า
มีทัวร์มาลง เรื่อยใช่ไหมพรุ่งนี้เขาจะมา เด็กที่นี่ตัวไหนเลขขายดีครับ
นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับหกมาแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับหกมาแล้วนะครับ
ที่ขายดี
หกมาแล้วนะครับ
คือแปดแปดแปดเก้าสามสองแปดหกเก้าแปดนะครับที่ตัวถามนะขายดีมาก
นี่นะครับ
ที่ขายล่ะผู้ใดมากอยู่ผู้ใดมาก
หกมาแล้วนะครับหกมาแล้ว หกมาแล้วนะครับ หกอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ
หาเล่นไปเลยทะเบียนรถผมเดินทางผมยอมบอกตรงว่ามีโชคแน่นอน แปดห้าแปดแปดเก้านะครับทะเบียนรถแล้วก็มานี่ก็ได้แต่เก้าอย่างเดียวเลยครับให้น้องชายจุดอยู่นะครับผมคอยดูว่าจะได้ตัวไหนกัน ถ้ามาอย่างที่ผมบอกก็คือถ้ามาหกแปด กับเก้าแปดเนี่ยมันตัวเดียวกันนะครับถ้าพูดตามหลักเนาะ อย่างกรณีของเมื่อกี้อะครับ เก้ายังอยู่บนล่างอ๋อครับผม หกแปดจริงๆครับพี่
ตัวไหนออกชี้ได้อยากได้อะไร ตัวไหนออก
เก่ง นี่ เนี่ย
ไหน
เนี่ยครับ
ห้าเก้า
ครับ
ห้าเก้าออก
เก่งด้วยครับ
กางเกงโอเคเดี๋ยวเจอกัน ชื่อ
เก่งครับ
กางเกงใช่ไหม
ครับ เนี่ยครับ
อ๋อ
อ๋อห้าเก้ากางเกงด้วย
กางเกง ชื่ออะไร
จูนครับ
จูน
จูนจูน
ตูนโอ้โห
จูน
ครับ
ตูนบอดี้สแลมไหมนี่
ครับ
ตูนบอดี้สแลม
ครับ
อยากได้กางเกงเดี๋ยวเจอกัน
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ให้เยอะกว่ากางเกงอีก
ได้ครับ
โอเค
ให้เยอะกว่ากางเกงเอกน้องก็บอกห้าเก้านะน้องตูนบอดี้สแลม
เออ
ไหนอะ
เอา เอา
เรียกไงครับ
ไหนไหนไหนให้เอาเอาจับให้พี่ผมคู่หนึ่งจะให้ผมใบไหนเอาว่ามา เอาว่ามาว่ามา
เอา
เอาจัดมาให้ผม
นี่ครับ
ห้าเก้า
โอ้เจ็ดห้าเก้าเลขถูกใจด้วย <laughs> เลขสวยด้วยเนาะ
ถือให้หน่อยถือให้หน่อย ถือสองอันนี้ถืออันนี้เออ
อ่าจับ
แล้วเนี่ยห้าเก้าเยอะแยะเนี่ย
โอ้
อันนั้นน้องเขาเลือกให้ผมแล้วน้องเขาให้ผมเจ็ดห้าเก้า
ถืออย่างนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
เอาเอาโชว์เขาอ่ะโชว์เขา
อันเดียว เอา
เอาแหม
อ๋อ
เอ
เอาโชว์เขาสิ
ออยากได้กางเกงนะอย่าลืมนะเดี๋ยวให้ให้เยอะให้เยอะให้เยอะกว่ากางเกงอีก
อ๋อ
ครับ
อ่าเอาให้ผมใบไหนจำให้ผมเลยเอามาใบที่บอกว่าจับให้ผมเมื่อกี้เอามาจำได้ไหมนี่อย่าบอกว่าจำไม่ได้เด้อจำไม่ได้ไม่ออกดิ
เออถ้าออกตัวนี้ อ้าว
เนี่ยครับ
เอาไงหน้ามันไงหน้าตัวลอตเตอรี่ขึ้น
นี่จำได้อยู่
นี
นี่ครับ
่ น้องก็ให้เจ็ดห้าเก้านะครับพี่ทุกคนสามตัวตรงๆด้วยสาธุสาธุสาธุโอ้ยสามตัวตรงๆอีกดีได้ไหม
เดี๋ยวมันก็ดังใหญ่แล้ว
อืม
อ๋อ
ตลกวันนั้นมันให้หนึ่งเก้ายังออกเก้าหนึ่งเลย นี่ไปเล่น
อ๋อ
อ๋อ
ตลกตาติ้งโหน่งอ่ะ
เหรอ
อ่านี่นะครับเจ็ดห้าเก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าเก้ารางวัลที่หนึ่งงวด
อืม
ครับ
วันที่สิบหกสิงหา
วันรางวัลที่หนึ่งไหมครับ
เจ้าหนึ่งครับ
รางวัลที่หนึ่ง สุดยอดโอ้โห
ไปไหนรู้เลยพ่อ
ฮะ
ดูกล้องหน่อยครับ
ดูเลยครับดูเลยครับกล้อง
นี่นะครับ
ครับ
คุณตูนนะครับคุณตูนเขาบอกว่า เลขออกตัวนี้นะครับ ห้าเก้าตัวหน้านะครับแต่ว่าเลขที่มาจุดประทัดนะครับห้าสองเก้าเก้าศูนย์หรือจะเป็นหกศูนย์นะครับหรือจะเป็นหกสองนะครับ หรือจะเป็นหกห้าห้าหกนะครับเลขมันตีลังกานะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวเลขมันเป็นตัวเลขตีลังกานะครับแล้วก็มีการไปดึงสลากกินแบ่งรัฐบาลให้นะครับตัวนี้นะครับ
ห้าเก้าอย่าลืมกางเกงน้องตูนเด้อเอามายี่สิบตัวเลย
เจ็ด ห้าเก้า เขาอยากได้กางเกงนะครับถ้าออกตัวนี้อยากได้กางเกง
เกงนะครับน้องเขาจะได้กางเกง
อยากได้กางเกงกับเสื้อ นี่นะครับแต่ว่าเลขทูบนะครับเลขทูบตัวนี้นะครับเลขทูบ หกแปดเก้านะครับถ้าใครชอบนะครับอันนี้เลขทูบผมนำมาด้วยนะครับนำมาด้วยนะครับเลขทูบทำพิธีมานะครับผมจุดเสร็จผมก็จะล้มเลยนะครับผมไม่เอาไว้นะครับเดี๋ยวมันจะ จืดจางนะครับเดี๋ยวผมล้มไปเองนะครับถ้าชอบนะครับหก แปดเก้านะครับหกแปดเก้า หกแปดเก้านะครับก็ ตัวนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เรามารับชมนะครับหกแปดเก้าจำไว้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเห็นเฉพาะเรานะครับคนอื่นไม่เห็นนะครับ หกแปดเก้า โอเค นะครับวันนี้เราก็เดินทางมาที่นะครับวัดโปรยฝนนะครับ ก็หวังว่าตัวเลขที่ได้นะครับตามนี้นะครับถ้าท่านใดชอบก็ นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงนะครับผมบอกว่าผมย้ำนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่ทราบนะครับว่าตัวเลขมันออกตัวไหนนะครับอันนี้เป็นเลขหางประทัดนะครับที่เป็นประทัด